สวัสดีครับโอ CyberBiz นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะแหวกแนวนะครับเพราะโอ๊ตเนี่ยจะมาแนะนำสมาร์ทโฟน 5G ราคาหมื่นกลางที่น่าซื้อที่สุดในช่วงต้นปี 2022 วันนี้โอ๊ตคัดมาทั้งหมด 3 ตัวเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ และแต่ละตัวมี character ที่โดดเด่นแตกต่างกันด้วย รุ่นแรกที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือ Samsung Galaxy A53 สำหรับ Samsung Galaxy A53 นะครับที่เลือกมา 1 เลย เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานแบบหมาดๆเลยนะครับ 2. สีสันสวยงามสะดุดตา Awesome Peach คุณผู้ชมเห็นไหมรู้สึกว่าสวยไหมครับ โอ๊ตมองว่าสวยมากๆสำหรับสีนี้นะครับ ส่วนตัวชอบมากๆ แล้วก็เป็นสีเฉพาะของ A53 ด้วย โอ๊ตซื้อรถเนี่ยยังซื้อสีเขียวเลย ใครจะกล้าขับ โอ๊ตนี่แหละกล้าขับเพราะโอ๊ตชอบสีที่เป็นเฉพาะรุ่น ฝาหลังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่โอ๊ตชอบนะครับ เพราะว่าเป็นผิวด้าน เวลาจับแล้วจะเกิดรอยนิ้วมือได้ยาก เพราะส่วนตัวเป็นคนเหงื่อออกมือ พอเป็นแบบด้านอย่างนี้รู้สึกอุ่นใจเห็นแล้วไม่หงุดหงิดนะครับสำหรับชิปประมวลผลของA53 ตัวนี้นะครับใช้ Exynos 1280 ก็เป็นชิปที่เขาพัฒนาขึ้นมาเอง มากับ RAM 8 แล้วก็ ROM 128 ถ้า 128 ไม่พอตัวนี้ยังสามารถเพิ่ม micro SD ได้สูงสุดถึง1 TB ถือว่าเยอะมากๆทีเดียวใครเป็นสายถ่ายรูปเยอะๆ สายคาเฟ่ถ่าย vlog ถ่าย vlog นะครับวิดีโอเยอะๆเนี่ยเก็บไปเลยใน memory สามารถเก็บได้นะครับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับโอได้ลองเล่นมาแล้วสำหรับ ROV โอปรับ High Frame Rate เลยนะครับ Frame Rate ไม่ได้แกว่งจนน่าตกใจนะครับ ก็จะอยู่ในช่วง 50 ปลายๆถึง 60 ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ขนาดจอตัวนี้เนี่ยก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ 6.5 นิ้ว สีสันสดใสเป็นหน้าจอ AMOLED หน้าจอเป็นหน้าจอ 120 Hz ดังนั้นการใช้งานนะครับทั่วๆไปถือว่ามีความ smooth ตอบสนองได้เป็นอย่างดี เรื่องของกล้องก็เป็นประเด็นสำคัญที่โอ๊ตเนี่ยยกให้ตัวนี้มีความกลมกล่อมอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเลนส์หลังที่เขาให้มาเนี่ยให้มาด้วยกันถึง 4 เลนส์นะครับและ 4 เลนส์เนี่ยระยะเลนส์ก็ค่อนข้างครบด้วยนะครับเลนส์หลักความละเอียดสูงมาก 64 ล้านนะครับแล้วก็มากับเลนส์ Ultra Wide เลนส์ macro แล้วก็เลนส์ Depth ทุกระยะเลนส์เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับส่วนตัวลองแล้วก็ถือว่า 64 ล้านเนี่ยก็มีความละเอียดคมชัดเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเลนส์ Ultra Wide เนี่ยถือว่าเป็นเลนส์สำคัญกับโทรศัพท์ยุคนี้มากๆ แล้ว A53 เขาก็ให้มาก็สามารถเก็บภาพ landscape ได้มีภาพมุมกว้าง ให้เราเนี่ยมีมุมองศาที่แตกต่างกันในสถานที่ต่างๆ ก็ได้ไปอีกอารมณ์หนึ่งนะครับขณะที่กล้องหน้า เขาให้ความละเอียดมาสูงเช่นเดียวกัน 32 ล้าน ก็ถือว่าเซลฟี่ได้ค่อนข้างโอเค อีกหนึ่งที่เราชอบก็คือจริตการถ่ายรูปของ Samsung มันจะเป็นจริตภาพที่ดูธรรมชาติ ไม่ได้ fake จนเกินไปสำหรับการเซลฟี่ แต่ก็แต่งให้เล็กๆนะฮะ ก็น่าจะถูกจริตกับ Samsung นั่นเอง ก็เลยยกให้ตัวเนี้ยเป็นกล้องที่เซลฟี่และดูมีความเป็นธรรมชาติ ส่วนงานวิดีโอตัวนี้ก็ใส่ฟีเจอร์ Super Steady มาให้ด้วย หลายๆ คนอาจจะคุ้นกับเรือธงของ Samsung นะครับ ในรุ่นของ Galaxy S หรือว่า Galaxy Note ที่ผ่านๆมาตัวนี้เขาก็มีมาให้ ดังนั้นการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ จะมีความนิ่งระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็มีการลดทอนความละเอียดลงมาเล็กน้อย ถ้าใครไม่ซีเรียสตัวนี้เอาไปถ่ายเป็นงานวิดีโอก็สามารถใช้ได้ วัยรุ่นน่าจะชอบกัน ซึ่งโอ๊ตก็ชอบนะครับ เพราะโอ๊ตยังไม่แก่นะ เป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ สุดท้ายมาทิ้งท้ายกันในเรื่องของแบตเตอรี่ ตัวนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จ 25 วัตต์ ถามว่าใช้งานเพียงพอไหม ส่วนตัวมองว่าระหว่างวันก็ถือว่าเพียงพอ และนอกจากนี้ยังมีความสมบุกสมบันด้วย เพราะว่าตัวนี้รองรับ IP67 ใกล้สงกรานต์แล้ว หรือว่าใครจะไปเที่ยวสวนน้ำ ถ้าเกิดสงกรานต์เล่นไม่ได้จริงๆ ไปเที่ยวสวนน้ำไปว่ายน้ำตัวนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าน้ำกระเซ็นทำตกน้ำหรือจะเอาไปถ่ายใต้น้ำก็สามารถทำได้นะครับ IP67 เอาอยู่กันน้ำกันฝุ่นถือว่าสมบุกสมบันทีเดียว สมาร์ทโฟนรุ่นที่ 2 ที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ vivo V23e นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมี e ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นรุ่นที่สบายกระเป๋าในเรื่องราคามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้จุดเด่นที่โอ๊ตยกมาเลยก็คือกล้องหน้าความละเอียดสูง 44 ล้านพิกเซล การใช้งานจริงมันมีประโยชน์ยังไง ก็คือถ้าเราเปิดโหมดความละเอียดสูงตรงนี้ถ่ายเซลฟี่ตัวเองนะครับ ความละเอียดจะไม่สูญเสียเราสามารถนำไปปรับแต่งในแอปพลิเคชันต่างๆ โดยที่ความละเอียดเนี่ยยังคงอยู่เพราะว่าความละเอียดมันสูงใช่ปะล่ะ นอกจากนี้แล้วสำหรับกล้องหน้านะก็ประทับใจในโหมด Portrait ด้วยเพราะว่าเมื่อเราถ่ายเซลฟี่ตัวเองนะครับต่อให้ตื่นมาหน้าโทรมสักเท่าไหร่เนี่ยBeauty Mode ที่เขาใส่มาให้เนี่ยจะทำให้ผิวของเรานะครับดูสุขภาพดีดูเนียนดูสวยดีนะครับดูอิ่มเอมโดยที่ขอบขอบของภาพนะครับก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนมากนะก็ถือว่าถ้าเราอยู่กึ่งกลางของภาพในการเซลฟี่เนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับกล้องหลังให้มาแบบ Triple Camera ความละเอียดเลนส์หลักสูงถึง 50 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็เป็นเลนส์ macro 2 ล้าน ถามว่า 3 เลนส์เพียงพอต่อการใช้งานไหมส่วนตัวมองว่าก็เป็นพื้นฐานที่ควรจะให้มาแล้วเพราะเลนส์ Ultra Wide ก็มีประโยชน์จริงๆสำหรับการถ่ายรูปในปัจจุบันนี้เพราะเราก็เที่ยวกันหรือว่าบางทีอยากขายาวแบบหุ่นดีนะครับเราสามารถเปิด Ultra Wide เพื่อถ่ายให้ขาเราดูเหยียดยาวมากขึ้นได้ด้วยนะครับฝาหลังที่เขาให้มาเป็นกระจกแบบกระจกจริงๆนะครับถ้าเราต้องการเซลฟี่เราสามารถพลิกด้านหลังแล้วกดปุ่มปรับระดับเสียงเซลฟี่ตัวเองได้เลยกับความละเอียด 50 ล้านนะครับสำหรับทั่วๆไปสเปคตัวนี้นะครับก็เป็นหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.44 นิ้ว ชิป Dimensity 810 RAM 8 ROM 128 เพิ่ม micro SD card ได้ ถามว่าภาพรวมเนี่ยใช้งานลื่นไหลดีไหมโอ๊ตมองว่าใช้งานได้ลื่นไหลค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ Funtouch OS ที่เขาให้มาไม่ขี้เหร่นะ ถ้าเกิดไปลองเปิดใจลองจับจริงๆนะครับ ถือว่าเป็น OS หนึ่งที่ใช้ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ยังมีความพิเศษนะครับ นั่นก็คือสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง 44 วัตต์ ใช้ไประหว่างวันถ้าแบตหมดตรงนี้สามารถเติมพลังงานเข้าไปได้ค่อนข้างเร็วทีเดียวนะครับ ราคาเป็นอีกประเด็นที่โอ๊ตหยิบมาเพราะว่าน่าสนใจมากตัว V23 ที่มี E นะครับ จะเปิดราคามาที่ 12,999 บาทเท่านั้นเองไม่ถึง 13,000 ได้สเปคระดับนี้ใช้งานได้ลื่นๆ ถือว่าเป็นตัว best สำหรับการเซลฟี่นะที่มีความน่าสนใจมากๆทีเดียว สมาร์ทโฟนรุ่นที่ 3 ที่โอ๊ตชอบแล้วเอามาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ Oppo Reno 7C นั่นเองนะครับตัวนี้ฝาหลังโดดเด่นมากๆเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับสี Rainbow Spectrum เป็นสีเหมือนสีรุ้งนะครับเล่นแสงได้ค่อนข้างสวยงามต่อให้ใส่เคสใสวางไว้บนโต๊ะก็รู้ว่าเนี่ยโทรศัพท์เรานะครับนอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งที่โอ๊ตชอบก็คือเลนส์นั่นเองนะครับเลนส์กล้องจะเป็นใหญ่จุใจแบบนี้เลยเขาให้มา 3 เลนส์นะครับเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านตีคู่มากับ A53 ของ Samsung เลยนะครับแล้วก็รองลงมาจะเป็น Depth Sensor 2 ล้านแล้วก็เลนส์ macro 2 ล้านสำหรับเลนส์หลักกับเลนส์ Depth Sensor เนี่ยทำงานคู่กันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในโหมดของการถ่าย Portrait ด้วยกล้องหลังขณะที่กล้องหน้านะครับจะเป็นความละเอียด 16 ล้านให้น้อยไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ติดขนาดนั้นเพราะว่า AI ที่เขาให้มาก็ถือว่าฉลาดแล้วนะครับถ่าย Portrait ได้สวยถ้าเกิดเราอยู่กึ่งกลางภาพถ่าย Portrait ตัวเองเนี่ยนะครับผิวหน้าก็เนียนนะครับถึงแม้ว่าเลนส์จะไม่ได้เป็นมุมกว้างที่เก็บเพื่อนๆได้ตอนเซลฟี่แต่ว่าถ่ายตัวเองสวยก็ถือว่ารอดแล้วแหละนะใครที่เป็นสายเซลฟี่ก็น่าจะชอบกันนะครับอื่นๆนะครับสำหรับสเปคอื่นๆตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Snapdragon 695 RAM 8 ROM 128 เพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้แบตเตอรี่เนี่ยให้มา 4,500 แล้วก็รองรับชาร์จ 33 วัตต์ก็เป็นการชาร์จที่ต้องบอกว่าไงอ่ะไม่ได้เร็วมากแต่ว่าก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปถือว่าเร็วในระดับที่พอดีพอดีแล้วนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ 12,990 บาทถือว่าเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดที่เอามาแนะนำในวันนี้แล้วนะครับถูกกว่า vivo 9 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่ใครที่เป็นสายถ่าย portrait ให้เพื่อนหรือว่าถ่ายรูปบ่อยๆออกไปเที่ยวบ่อยๆตามคาเฟ่น่าจะชอบกันเพราะว่าจะได้เบลอคนข้างหลังนั่นเอง recap ทิ้งท้ายนะครับย้ำกันอีกทีว่ารุ่นไหนเหมาะกับใครเด่นอะไรนะครับถ้าคุณผู้ชมเป็นสายเที่ยวคาเฟ่แต่ไม่ถนัดเซลฟี่ตัวเองเน้นถ่ายให้เพื่อนนะครับไปตัวนี้นะครับ Oppo Reno 7C เพราะว่ากล้องหลังเนี่ยที่มีความละเอียดสูงกับ Depth Sensor นะครับทำงานได้ดีนะครับต่อมาถ้าใครเป็นสายเซลฟี่ด้วยกล้องหน้าความละเอียดสูงมานี่ครับ vivo V23e นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นกล้องหน้าความละเอียดสูง 44 ล้านนะครับพอถ่ายแล้วสามารถนำมาปรับแต่งได้โดยที่ความละเอียดเนี่ยก็ยังคงอยู่นั่นเองนะครับนอกจากนี้แล้วระหว่างวันยังชาร์จได้เร็วด้วยนะ 44 วัตต์สุดท้ายครับถ้าเกิดใครเป็นสายที่รอบด้านเน้นความสมบุกสมบันบุกป่าฝ่าดงลุยน้ำนะครับตัวนี้เลยนะครับ Samsung Galaxy A53 เพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 นั่นเองนะครับตัวนี้ถือว่ากลมกล่อมส่วนเลนส์นะครับการถ่ายภาพถือว่ากลมๆนะครับให้ความละเอียดสูงด้วยนะครับมีทุกระยะเลนส์แล้วก็สามารถถ่ายภาพได้หลากหลายโดยเฉพาะวิดีโอเนี่ยก็มี Super Steady มาให้ด้วยนะถ้าใครแบบว่าต้องการถ่ายวิดีโอแบบนิ่งๆตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็เลนส์มี OIS มาให้ด้วยนะและสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะกับการสรุปนะครับสมาร์ทโฟน 5G ที่เปิดตัวในปี 2022 ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาหวังว่าก็ไปลองเลือกกันดูได้นะครับว่าตัวเองเหมาะกับรุ่นไหนนะครับและถ้าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๊ตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ